เราจะเห็นภาพของน้ำใจที่ท่วมโมโนนะครับทางบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนและบริษัทในเครือยังคงเดินหน้าโครงการ MONO29 ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมให้กับผู้ประสบภัยล่าสุดครับคุณผู้ชมมีชมรมวิศวะจุฬา สองพันห้าร้อยสี่ และดีเจโซดามาร่วมมอบเงินสนับสนุนเพื่อส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในภาคเหนือครับ คุณแดงธัญญาวชิรบรรจงผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ MONO29 และประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน คุณแจ็คปนสิทธิ์รักวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน รับมอบเงินสนับสนุนจากรองศาสตราจารย์ดรพิชนีโพธารามิกและชมรมวิศวะจุฬา สองพันห้าร้อยสี่ จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาทเพื่อนำเงินส่วนนี้ไปสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภายใต้โครงการ MONO29 ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้ม คุณธีรพจน์วราชิตประธานชมรมวิศวะจุฬากล่าวว่าชมรมวิศวะจุฬา สองพันห้าร้อยสี่ ได้ร่วมกันบริจาคเงินจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาทโดยมีผู้บริจาครายใหญ่คือรองศาสตราจารย์ดรพิชนีโพธารามิกเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือไปฟังครับ
วิศวะจุฬาสองห้าศูนย์สี่ได้ร่วมกันบริจาคช่วยเหลือ อุทกภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายในในครั้งนี้นะครับก็มีจำนวนด้วยกันสามสิบสี่คนแล้วก็ ผู้ที่บริจาครายใหญ่ก็เป็นดร.พิชนีโพธารามิกและก็พวกเราหลายๆคนร่วมกันได้เงินทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ ขอมอบให้กับ ทางโมโนเพื่อที่จะไป เชียงรายแล้วก็ไป ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมในโอกาสต่อไปขอบคุณมากครับ
ด้านคุณแดงธัญญาวชิรบรรจงผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ MONO29 และประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนได้กล่าวขอบคุณที่ชมรมวิศวะจุฬา สองพันห้าร้อยสี่ ได้สนับสนุนร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคเหนือซึ่งเงินจำนวนนี้จะถวายให้แด่พระอาจารย์พบโชคเจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไปครับ
ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ชาวชมรมวิศวกรรมจุฬา สองพันห้าร้อยสี่ ใช่ไหมคะสอง อ๋อสุดปีเกิดเองพอดี <laughs> ค่ะก็ที่มาช่วยกัน ร่วมกับโมโนในการที่ บริจาคไปสู่ผู้ประสบอุทกภัย ทางภาคเหนือนะคะทางเชียงรายค่ะเราก็จะนำเงินตรงนี้ไป เอ่อยังวัดห้วยปากกั้งค่ะ ไปให้อาจารย์พบโชคค่ะเพราะว่าท่าน เอ่อมีศูนย์ที่จะช่วยเหลือชาวบ้านอยู่แล้วค่ะ ก็เงินนี้ก็จะถูกส่งมอบไปยังที่วัดห้วยปากกั้งค่ะ
ขณะเดียวกันดีเจสาวสวยชาวเกาหลีใต้ชื่อดังอย่างดีเจโซดาได้ร่วมนำเงินมาบริจาคจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเพื่อช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ดีเจโซดาบอกว่าพอเธอทราบว่าประเทศไทยเกิดอุทกภัยทำให้คนไทยในภาคเหนือต้องกลายเป็นผู้ประสบภัยพิบัติจึงอยากจะช่วยเหลือผ่านทางบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนและเธอเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้และขอให้คนไทยสู้สู้ไปฟังครับ
보탬이 되고 싶어서 왔어요. 이 힘든 시기에 모두가 힘을 내서 빠르게 복구가 됐으면 좋겠습니다. 모노 방송을 보시는 분들 중에서도 피해를 입으신 분들도 다 같이 힘을 내서 빨리 복귀가 됐으면 좋겠습니다.
นอกจากนี้ดีเจโซดายังร่วมนำข้าวสารอาหารแห้งและยารักษาโรคแพ็คลงถุงยังชีพเพื่อจะส่งต่อให้กับผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยนะครับ